ย้อนรอย ตำนานงูยักษ์แห่งกาญจนบุรี ก่อนอื่นเลยต้องขอพูดถึงสถานที่กำเนิดตำนานสุดสะพรึงนี้ นั่นก็คือจังหวัดกาญจนบุรี เมืองแห่งการท่องเที่ยวที่มีจุดเช็คอินมากที่สุดจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย ในอดีตแล้วนั้นจังหวัดกาญจนบุรี ยังคงเป็นเมืองที่มีป่าไม้เขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี อีกทั้งยังมีแม่น้ำแควอันกว้างใหญ่ไพศาลที่คดเคี้ยวเลี้ยวลดไหลผ่าน และด้วยเหตุนี้เองป่าผืนนี้จึงได้รับสมญานามว่าป่าอเมซอนแห่งทวีปเอเชีย และผู้ที่จะบอกเล่าถึงตำนานของเจ้าอสรพิษร้าย ก็คือคุณลุงปรีชาไมตรีรักษ์ เจ้าหน้าที่อาวุโสของสถานีรถไฟกาญจนบุรี ผู้ที่เติบโตมาจากจังหวัดกาญจนบุรีจนถึงปัจจุบันมาชั่วชีวิต โดยปัจจุบันคุณลุงได้รับหน้าที่สันทนาการบนรถไฟขบวนกทมน้ำตกไทรโยค ในโอกาสที่เป็นทริปพิเศษในวันหยุดที่มีผู้โดยสารเข้ามาท่องเที่ยวน้ำตกไทรโยค คุณลุงได้เล่าถึงตำนานนี้ว่า ย้อนกลับไป ราวๆปีพุทธศักราช 2485 เมืองไทยตกอยู่ในเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่2อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประเทศไทยถูกกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกเพื่อใช้ประเทศไทยเป็นฐานส่งกำลังเพื่อนำทัพเดินทางไปโจมตีกองทัพอังกฤษ ทหารอเมริกันที่อยู่ในประเทศพม่า ดังนั้นเพื่อให้การเดินทางเป็นไปได้อย่างราบรื่นจึงต้องมีการสร้างทางรถไฟ และสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควเพื่อให้รถไฟวิ่งผ่าน สามารถลำเลียงอาวุธได้อย่างสะดวก เฉลยศึกชาวตะวันตกเป็นจำนวนมาก ที่กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นจับมาได้จึงต้องมาใช้แรงงานในการสร้างทางรถไฟในจังหวัดกาญจนบุรี ว่ากันว่ากว่าที่จะสร้างสะพานได้สำเร็จนั้นจะต้องมีการทำพิธีบวงสรวงสังเวยชีวิตของเฉลยศึกสงครามไปร่วมหลายหมื่นคน อีกทั้งแน่นอนว่าสภาพภูมิประเทศของจังหวัดกาญจนบุรีในสมัยนั้น โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นป่ารกทึบที่ชุกชุมไปด้วยยุงป่ามากมาย จนเป็นเหตุให้มีทั้งโรคระบาดอย่างไข้มาลาเรียที่ฆ่าชีวิตเฉลยที่สร้างทางรถไฟไปเป็นจำนวนมหาศาล จนมีคำกล่าวเปรียบเปรยถึงผู้ที่เสียชีวิตจากการก่อสร้างทางรถไฟที่แสนยากลำบากสายนี้ว่า หนึ่งไม้หมอนรถไฟแทนหนึ่งชีวิตที่เสีย การที่จะสร้างทางรถไฟสายมรณะนั้น เหล่าเฉลยศึกต้องบุกป่าฝ่าดงเข้าไป โดยคำสั่งที่ไม่มีทางปฏิเสธได้ของเหล่าทหารญี่ปุ่น แน่นอนว่าแต่เดิมนั้นมันต้องเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าถิ่นมาก่อน การก่อสร้างนั้นเหล่าทหารญี่ปุ่นจะใช้เฉลยศึกถางป่าเข้าไป และมีการตั้งฐานบัญชาการเป็นจุดๆ กระจายไปตามทางที่จะก่อร่างสร้างทางรถไฟ จนกระทั่งถึงเส้นทางบริเวณอำเภอไทรโยค ซึ่งในสมัยก่อนนั้นยังเป็นป่าทึบที่ชาวบ้านยังไม่เคยเข้าไปย่างกรายเลยแม้แต่น้อย คุณลุงเล่าต่อว่านอกจากภัยจากโรคระบาดที่มากับยุงแล้ว ป่าที่รกทึบก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านักล่ามือฉมังอีกมากมาย ที่พร้อมจะออกมาล่าเอามนุษย์กลับไปกินเป็นมื้อค่ำ อีกทั้งในยุคนั้นทหารประเทศญี่ปุ่นได้ใช้จุดศูนย์กลางป่าของจังหวัดกาญจนบุรี เป็นป้อมปราการสำหรับใช้ในการรบแน่นอน ว่าจะต้องรุกล้ำเข้าไปในเขตของเหล่าบรรดาสัตว์ป่าที่อยู่ลึกจนเกือบจะไม่มีใครเคยเข้าไปตรวจสอบมาก่อน ทั้งในถ้ำ ซอกหิน ต้นไม้ต่างๆ นานา ถูกดัดแปลงทำเป็นป้อมปราการพร้อมรบ หากแต่เพียงการเหยียบย่ำของกองทัพญี่ปุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นการรุกล้ำเข้าพื้นที่ป่าธรรมดาธรรมดา แต่กลับเป็นการรุกล้ำเข้าสู่อาณาเขตของอสูรกายยักษ์ที่จะต้องสร้างความหวาดกลัวกับทหารญี่ปุ่นไปตลอดกาล เมื่อมีการตั้งฐานเพื่อเป็นที่พักของทหารญี่ปุ่นที่ถูกส่งเข้ามาควบคุมเหล่าเชลย จึงจำเป็นที่จะต้องมีการจัดชุดเวรยามตามมาตรฐานของกองทัพ เพื่อดูแลความสงบและป้องกันเหล่าเชลยหลบหนี กองทัพญี่ปุ่นได้จัดชุดลาดตระเวนรอบๆฐานทัพเป็นจำนวน 15 นาย เข้าเวรสลับผลัดเปลี่ยนกันเป็นกะ และแล้วเรื่องราวที่ต้องสร้างความหวาดหวั่นใจให้แก่บรรดาเหล่าทหารญี่ปุ่นก็เกิดขึ้น ตั้งแต่วันแรกที่ได้มีการตั้งฐานทัพ เมื่อทหารญี่ปุ่นที่ถูกส่งออกไปลาดตระเวนนั้น มักจะหายตัวไปแบบไร้ร่องรอยวันละนายสองนาย ซึ่งก็สร้างความวิตกให้กับผู้บังคับบัญชา เพราะกำลังพลที่หายไปอย่างไร้สาเหตุนั้น อาจจะถูกข้าศึกลอบทำร้ายเพื่อรอวันบุกเข้ามาโจมตี จึงได้มีการเพิ่มกำลังทหารเข้าไปอีก จากที่เคยเดินลาดตระเวนจุดละคนก็กลายเป็น 2-3 คนเลยทีเดียว แต่ถึงจะเพิ่มกำลังพลไปมากสักเพียงใดก็ดูเหมือนจะไร้ผล เพราะว่าหลังจากนั้นก็ยังเกิดเหตุการณ์แบบเดิม คือทหารยังคงหายไปอย่างไร้ร่องรอย จนผู้บัญชาการต้องจัดทีมเพื่อค้นหาร่องรอยของทหารที่หายไป ในเช้าวันรุ่งขึ้น กองทหารที่ได้รับหน้าที่ให้แกะรอย เพื่อหาสิ่งผิดปกติได้ออกลาดตระเวนไปรอบๆพื้นที่ ที่ตั้งค่ายเป็นรัศมีประมาณ 5 กิโลเมตร จนกระทั่งได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่งเป็นโพรงลึกมืด รวมทั้งบรรยากาศหนาว ชวนให้ขนหัวลุก หัวหน้าชุดไม่รอช้าได้จัดให้ทหารจำนวนหนึ่งลงไปสำรวจทันที ระหว่างที่ส่งทหารเข้าไปนั้น ฝั่งที่เฝ้าอยู่ภายนอกก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น 1-2 ครั้ง จึงทำให้คิดว่ามีการต่อสู้กับศัตรูฝ่ายตรงข้าม จึงได้ส่งทหารอีกกลุ่มเข้าไปเสริมในทันที ไม่นานนักหลังจากที่ได้ส่งกำลังเสริมลงไป ทหารที่รออยู่ปากถ้ำก็ต้องวิ่งกระเจิงเมื่อได้ยินเสียงของทหารที่ถูกส่งลงไปตะโกนด้วยความตกใจว่า สัตว์ประหลาด พร้อมกับวิ่งพรวดออกมาเพื่อเอาชีวิตรอด ทันทีที่ทหารที่ถูกส่งเข้าไปสามารถเอาชีวิตรอดกลับออกมาได้นั้น พวกเขาได้เล่าถึงวินาทีที่พวกเขาได้พบเจอในถ้ำนั้น ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ พร้อมกับใบหน้าที่ตื่นเต้นอย่างสุดขีด โดยสิ่งที่เหล่าทหารที่วิ่งกันป่าราบออกมาจากถ้ำได้พูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า สิ่งที่เขาได้ประชันหน้ากับมันมาก็คืองูขนาดใหญ่ที่พวกเขาไม่เคยพบเจอกับอะไรที่มันใหญ่โตขนาดนี้มาก่อน เหล่าทหารที่ชีวิตยังไม่ถึงฆาตเล่าถึงสิ่งที่เผชิญมาอย่างหมดเปลือก หัวหน้าจึงได้สั่งให้จัดการกับเจ้าเพชฌฆาตยักษ์นั้นอย่างเด็ดขาด ด้วยวิธีการเอาระเบิดยัดเข้าไปในถ้ำนั้นเสียเลย เพื่อทำการปลิดชีพเจ้างูยักษ์ตัวนี้ ระเบิดจำนวนมากถูกลำเลียงมาเพื่อใช้ระเบิดถ้ำปริศนา ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่พำนักของพญางูอย่างมากมาย โดยมีการวางแผนไว้ว่าเริ่มกดชนวนระเบิดไล่ไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ปากถ้ำจนกระทั่งถึงข้างในถ้ำอย่างระมัดระวัง สิ้นเสียงระเบิดเหล่านักรบจากแดนอาทิตย์อุทัยก็พากันวิ่งกรูเข้าไปในถ้ำเพื่อสำรวจอีกครั้ง สิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือ ร่างของงูเหลือมขนาดใหญ่ยักษ์มีความยาวหลายสิบเมตร ความกว้างพอๆกับตู้กับข้าวที่อยู่ในกองทัพยังไงอย่างนั้น แถมปากของมันก็ใหญ่มากพอที่จะสามารถเขมือบคนในคำคำเดียว ได้มากถึง3คนได้แบบสบายๆกันเลยทีเดียว ส่วนฟันของมันนั้นแหลมคมดั่งเคียวอาวุธคู่กายของยมทูตที่พร้อมจะทิ่มแทงลงไปในก้อนเนื้อของบรรดาเหยื่อผู้ที่ต้องพบกับฝันร้ายที่สุดในชีวิตเป็นแน่ ด้วยความใหญ่โตของมันขณะที่ทำการโจมตีเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายนั้น เจ้าอสูรกายยักษ์ไม่จำเป็นต้องงับแล้วรัดเหยื่อเพื่อบดขยี้กระดูกจนเสียงดังกรอบแกรบให้รำคาญหู แล้วค่อยเขมือบเหยื่อเข้าท้องทีละนิดทีละนิดเหมือนงูเหลือมธรรมดาธรรมดา แต่อสรพิษร้ายตัวนี้เพียงแค่งับเหยื่อก็สามารถส่งเหยื่อสไลด์ผ่านลงท้องดำดิ่งลงสู่น้ำย่อยในกระเพาะอาหารนั้น ได้เป็นเพียงเรื่องง่ายๆสำหรับมันเอง ถึงแม้ว่าเจ้างูยักษ์ตัวนี้จะมีร่างกายที่ใหญ่มหึมามากแค่ไหนก็ตาม แต่ร่างของมันถึงกับขาดวิ่นเป็นท่อนๆ เมื่อต้องพบเจอกับแรงระเบิดจำนวนมหาศาลที่กองทัพได้ประเคนเข้าไปในถ้ำแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เจ้าอสูรกายยักษ์สิ้นชีพได้ มันยังมีลมหายใจอยู่ถึงแม้จะน้อยนิดก็ตาม มันยังคงมีแรงดิ้นรนหาทางกระเสือกกระสน พาร่างอันบอบช้ำเต็มทีพยายามเลื้อยหนีออกจากถ้ำ พวกเขายังคงพบเศษซากชิ้นส่วนเนื้อของมัน และยังคงกระดุกกระดิกอยู่ ณ เวลานั้นทหารญี่ปุ่นที่ได้สวมบทเป็นยมทูตพร้อมที่จะมอบความตายให้กับเจ้าปีศาจยักษ์ก็ไม่รอช้าจัดการกระหน่ำยิงใส่จนปลอกลูกกระสุนหล่นเกลื่อนกลาดเต็มพื้นไปหมด จากยมทูตที่ได้เคยเอาชีวิตของเหล่าทหารลาดตระเวนเพื่อนของพวกเขากลับต้องกลายมาเป็นผู้ถูกลงทัณฑ์ก่อนที่มันจะขาดใจตายอยู่ตรงนั้น ในเวลาต่อมาเหล่าทหารกล้าผู้พิชิตเจ้าสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์นี้ ก็ได้ทำการแล่เนื้อของเจ้างูยักษ์ออกเป็นชิ้นๆเพื่อความสะใจ และเป็นการล้างแค้นให้กับผู้ที่ถูกมันฆ่าชีวิตไปอย่างสาสม นอกจากนี้สิ่งที่เหล่าทหารญี่ปุ่นได้พบเจอกับหลักฐานที่ทำให้ยิ่งมั่นใจได้ว่าเจ้างูยักษ์นี้เป็นต้นเหตุของการหายไปของเหล่าทหารลาดตระเวน เพราะในถ้ำมีเศษซากกระดูกที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้น พบทั้งกระดูกสัตว์น้อยใหญ่และกระดูกคนผสมกันอีกมากมาย ว่ากันว่ามีกระดูกของมนุษย์นับร้อยชิ้นเลยทีเดียว คุณลุงได้เล่าเพิ่มเติมอีกว่าเรื่องราวดังกล่าวเป็นสิ่งที่ได้สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นชั่วลูกชั่วหลาน สืบทอดกันมาปากต่อปาก แต่รับรองว่าเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าข้อมูลอะไรบางอย่างอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างตามคนเล่าต่อกันมา และเมื่อมีนักท่องเที่ยวทราบว่าคุณลุงเป็นคนพื้นที่ที่เกิดและเติบโตที่นี่ และทราบเรื่องราวประวัติของงูยักษ์ต่างก็พากันถามถึงตำนานของเจ้าอสูรกายนี้อยู่เสมอ